เอาลงได้ดัง
โอ้โหสวยงามสวยมากนะครับ ขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกๆท่านนะครับพบกับผมคนเดิมบอมนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับเพราะว่าช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับเราต้องเคลียร์งานนะครับส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้านะครับที่ออเดอร์สินค้าเข้ามา จำนวนมาก นะครับเราทยอยส่งไปนะครับอันไหนที่ค้างหลังสงกรานต์เรารีบเคลียร์ให้นะครับโดยเฉพาะประตูนะครับตอนนี้ยอดสั่งประตูของพูลวิลล่านะครับ ทางภาคใต้นะครับได้ออเดอร์บานของเรามานะฮะเกือบประมาณร้อยกว่าบานนะครับเป็นบานสไตล์โมเดิร์นทั้งหมดนะครับเอาใส่พูลวิลล่าสวยๆนะครับเถ้าแก่นะครับมาเที่ยวโรงงานเองนะครับถูกใจบานประตูของทางร้าน นะครับเราจัดให้นะครับอันนี้เป็นบานประตูของลูกค้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับโจทย์ของเขาก็คือ อยากได้เป็นชุดไปเลยนะครับเป็นกรอบไปเลยมีบานด้านข้างนะครับมีบานเปิดอย่างนี้ มีบานเปิดออกมานะครับ เปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับช่างหายากนะครับช่างหายากประกอบยากประกอบไม่เนี้ยบนะครับเดี๋ยวนี้จังหวัดแพร่นะครับทำเป็นชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวชุดนี้เนี่ยเป็นประตูขนาดสูงสองเมตรยี่สิบมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเพชรเพชรเอาตลับเมตรมาให้หน่อย นะก็คืออันนี้เป็นบานประตูสวยๆนะครับสูงนะสูงสองเมตรกว่าเดี๋ยวผมวัดให้นะครับว่าสูงเท่าไหร่ นะครับขอบคุณมากครับ อ่าตัวนี้นะครับขนาดกว้างนะครับบานตัวนี้ ขนาดกว้างเก้าสิบเซนติเมตรนะครับสูงรูสูง สูงรวมนะครับอยู่ประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับบานด้านข้าง สี่สิบเซนติเมตรนะครับสูงสูงก็สองเมตรยี่สิบเท่ากันนะครับชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับรวมทำสีนะครับเป็นชุดใหญ่ สวยๆงามๆสีไม้สักนะครับออกโทนเก่าๆนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะ ที่กำลังมองหาประตูสวยๆประตูโมเดิร์นนะครับทักแชทศักดิ์สิทธิ์มาได้นะครับเราคือผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ นี่